กราบสวัสดีครับกับพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะพี่ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามร้อยเก้าสิบสามแล้วพี่วันนี้ก็มีพระให้พี่เลือกหาเลือกชมหลายองค์จุใจชิ้นเดิมพี่เจอกันประมาณห้าโมงนะครับถึงเที่ยงนะครับวันนี้ก็ลงประมาณ ห้าโมงเนี่ยเนาะนะครับอ่ะฝากช่องหน่อยนะครับกับช่องทีเด็ดพระอันบ้านพระเหมาสนใจเบอร์โทรพี่ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สาม สอง แปด สี่ เจ็ดนะพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วไทยหรือว่าท่านที่พี่จะ add ไอ ดี ไลน์มาทางเราก็ได้พี่ศูนย์ เก้า ห้า หก สอง สาม สอง แปด สี่ เจ็ดนะ อ่ะนะครับวันนี้ก็มีหลายราคานะครับองค์ละสามร้อยนะเป็นสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับมีหลายพิมพ์เลยนะครับนะครับองค์ละสามร้อยนะครับสององค์ห้าร้อย สามองค์เจ็ดร้อยนะครับสี่องค์เก้าร้อยและสิบองค์นะครับ สองพัน บาทนี่ครับใครไวใครได้นะครับใครไวใครได้วันนี้มีประมาณ ยี่สิบห้าองค์ <coughs> นะเป็นเล่มกรอบ นะครับเล่มกรอบอย่างนี้เลยนะครับเล่มกรอบแบบเดิมๆเลยนะนะครับเล่มเป็นเล่มกรอบเงินนะครับสวยๆนะครับมี หลากหลายนะครับผมจะเรียกเป็นรายการไปนะครับองค์ที่หนึ่งองค์ที่สององค์ที่สามอย่างนี้นะนะครับใครชอบรายการไหนก็โทรมาปิดหรือว่าโทรมาปิดทีละรายการก็ได้นะครับอ่ะไปชมรายการแรกเลยนะครับไป <coughs> ชมรายการที่หนึ่งเลย นะครับองค์ที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมปรับไฟให้แป๊บนึง นี่ครับองค์ที่หนึ่งนะนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับใครไวใครได้อย่างเดียวนะนะครับใครไวใครได้นะครับใครชอบรายการไหนก็โทรมาปิดได้เลยนะครับ อ่ะองค์ที่หนึ่งนะครับองค์ที่หนึ่ง นี่เลยนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับ มวลสารดีนะนะครับมวลสารดีนะครับออกค่าน้ำมันทางอิ้วออกดำๆนะครับเกศลุซุ้มนะครับชัดเจนนะครับตรงปกทุกรายการนะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับใครชอบก็จัดให้เลยนะครับองค์ละสามร้อยนะครับ สององค์ห้าร้อย สามองค์เจ็ดร้อยนะครับสี่องค์เก้าร้อยและสิบองค์นะครับสองพัน นี่ครับวันนี้มีประมาณยี่สิบห้ารายการนะครับอ่ะองค์ที่หนึ่งพี่ <coughs> นะครับองค์ที่หนึ่งนะครับจับจองได้วันนี้จะไปแบบไวๆเช่นเดิมนะนะครับอันนี้องค์ที่สองนะครับ สวยๆนะครับองค์ที่สอง นะครับพระเราไม่มีการแตกหักนะนะครับรับประกันได้เลยนะผมแพ็คแป้งดีนะครับไม่ต้องกลัวน้ำคงน้ำเข้าเลย นี่เกศทะลุซุ้มนะครับเกศสวย นี่ครับชัดเจนนะครับขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ไอ ดี กับเบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปนะ เนี่ยมวลสารดีนะนี่ครับ ชัดเจนนะพี่นะใครชอบรายการนี้ก็จัดมาให้เลยนะครับสมเด็จใครรักสมเด็จใครชอบสมเด็จก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องผมด้วยอ่ะองค์ที่สองพี่ นี่ครับต่อไปเป็นองค์ที่สามนะพี่นะนี่ครับองค์ที่สาม นี่ครับองค์ที่สามนะวันนี้ส่องให้ ให้ดูทุกรายการพี่นะไม่ต้องห่วงวันนี้ นี่ครับองค์ที่สาม นี่ครับชัดเจนนะครับองค์ที่สาม ครับมวลสารเดิมๆ <coughs> นี่ครับ สูงหน่อยนี่ นี่ครับองค์ที่สามนะพี่นะ นี่ครับต่อไปเป็นองค์ที่สี่พี่ นะครับมวลสารเต็มเลยนะครับนี่เม็ดหินเม็ดทรายเม็ดกรวดเป็นแร่นะประมาณนี้นะครับแล้วแต่ท่านที่ชอบรายการไหนนะนะครับอันนี้องค์ที่สี่พี่ นี่ครับคราบจากรายงา นี่ครับคราบจากรายงาแบบเต็มเลยนะครับ แล้วก็มีคราบต้นตังอิ้วที่อยู่ในคราบจากรายงาออกดำๆนะนะครับหรือว่าผมพูดผิดประการใดไปองค์ไหนผมก็ต้อง ขออภัยพี่ๆ FC ด้วยนะ <coughs> อ่ะองค์ที่สี่พี่ นี่ครับชัดเจนนะนะครับต่อไปเป็นองค์ที่ห้านะครับอันนี้องค์ที่ห้าเกศทะลุซุ้มนะครับสวยๆ เนื้อเนียนๆเนื้อคมๆนะครับอกอกเขาเรียกอกเด้งๆนะครับหน้าตึงๆแบบนี้เลย นี่ครับองค์ที่ห้า นี่ครับ นี่ครับชัดเจนนะองค์ที่ห้าพี่นี่ครับ สวยเดิมนะครับสวยเดิมตามท้องเรื่องแน่นอนนะครับองค์ที่ห้าจัดไปพี่ นะครับต่อไปเป็นองค์ที่หก นี่อันนี้คาบสองชั้นเลย นี่ครับองค์ที่หก นี่ครับสวยเด็ดนะครับสวยเด็ดนะครับเขาเรียกว่าสวยเด็ดเจ็ดย่าน้ำนี่ครับ นี่องค์ที่หกนะครับ จัดมานะพี่นะจัดมานะครับ หรือว่าโทรมาปิดทีละองค์ก็ได้แล้วก็ดูคลิปต่อได้นะนะเดี๋ยวไม่ทันท่านพี่คนอื่น นี่ครับอ่ะนะครับ องค์ที่หกพี่นะครับจัดมานะครับต่อไปเป็นองค์ที่เจ็ด นะครับองค์ที่เจ็ดก็สวย นี่ครับองค์ที่เจ็ดนะ นี่ครับ อ่ะแบ่งกันไปพี่นะองค์ที่เจ็ด ชัดเจนเลยนะครับองค์ที่เจ็ด นี่ครับแบ่งกันไปองค์ที่เจ็ดพี่นะครับ นะครับต่อไปเป็นองค์ที่แปดพี่นะครับอันนี้มีมีทองปิดอยู่ด้วยนะครับ เกศทะลุซุ้มนะ นี่ครับองค์ที่แปด นี่ครับสวยนะครับองค์ที่แปด ครับฝากกดติดตาม อี พี ที่สามเก้าสามด้วยนะครับพี่นะ นะครับสามเก้าสามเจอวันนี้ผมลงคลิปประมาณห้าโมงนะห้าโมงนิดๆอ่ะ องค์ที่แปดพี่นะครับองค์ที่แปด ต่อไปเป็นองค์ที่เก้า นี่ครับองค์ที่เก้า นะครับส่องให้เห็นแบบทุกจุดเลยนะครับไม่มีแตกหักพี่นะครับ นี่ครับเป็นไง นี่ครับองค์ที่เก้าพี่นะครับชัดเจนเลย นี่ครับสวยคม นี่ครับจัดมาพี่นะครับองค์ที่เก้า นะครับต่อไปเป็นองค์ที่สิบพี่นะครับองค์ที่สิบก็สวย นี่ครับคาบสองชั้นนะครับคาบทางอิ้วนี่ครับเกศทะลุซุ้มนะครับสวยๆนะครับเกศยันซุ้มเลยนี่ครับ แจ่มนะครับองค์ที่สิบพี่ นี่ครับ นี่ครับจัดมาพี่นะองค์ที่สิบ นี่ครับ จัดไปเลยนะครับ องค์ที่สิบพี่นะครับ ต่อไปเป็นองค์ที่สิบเอ็ด นี่ครับใครชอบองค์ไหนก็บอกให้ผมถูกองค์เลยนะนะครับรายการนะครับบอกให้บอกให้ บอกถูกเบอร์ด้วยนะครับอ่ะองค์ที่สิบเอ็ดนะครับใครโทรไปก็บอกด้วยว่าองค์ที่เท่าไหร่นะครับ นี่เลยนี่ครับสวยๆนะครับองค์ที่สิบเอ็ด นี่ครับเป็นเม็ดหินเม็ดทรายเม็ดกรวดเม็ดแร่เนี่ยรูพุนๆแบบนี้เลย นี่ครับ ชัดเจนพี่นะชัดเจนวันนี้ นี่องค์ที่สิบเอ็ดพี่ นะครับสวยนะครับต่อไปเป็นองค์ที่สิบสองพี่นะครับ นี่เลยนะครับองค์ที่สิบสอง นี่ครับองค์ที่สิบสองนะพี่นะ องค์ที่สิบสองพี่ นี่ครับใครไวใครได้แล้วกัน องค์ที่สิบสองพี่ <coughs> นี่ครับ ต่อไปเป็นองค์ที่สิบสาม นี่ครับองค์ที่สิบสามนะพี่นะ <coughs> นะครับสวยเดิมทุกรายการนะครับ รายการที่สิบสามองค์ที่สิบสามพี่นี่ครับ นี่เลยนี่ครับ ต่อไปเป็นองค์ที่สิบสี่พี่ นี่ครับเกศยันซุ้มสวยองค์นี้นี่ครับองค์ที่สิบสี่นี่ครับฐานแซมด้วยไหมเนี่ยนี่ครับ นี่จัดมาพี่นะนี่ครับองค์ที่สิบสี่ ครับสวยเด็ดทุกรายการนะไม่ต้องห่วงวันนี้นะครับใครชอบองค์ไหนล่ะองค์ไหนก็จัดมาให้เลยนะครับอ่ะองค์ที่สิบสี่พี่ นี่ครับองค์ที่สิบสี่ก็สวยเหมือนกัน ต่อไปเป็นองค์ที่สิบห้า <coughs> นี่ครับองค์ที่สิบห้านะพี่นะ จัดมาเลยนะเนี่ยครับ นี่ครับองค์ที่สิบห้านะครับองค์ละสามร้อยนะครับสององค์ห้าร้อยนะครับสามองค์เจ็ดร้อยนะครับสี่องค์เก้าร้อยและสิบองค์สองพันนี่ครับ นี่ครับของเราแบบล้มมวยทุกวันนะครับ <coughs> ราคาประมาณนี้ นี่ครับ อ่ะนี่ครับ รายการที่สิบห้า นะครับต่อไปเป็นรายการที่สิบหกพี่นี่ครับ นี่โอ้โหดูคาบ นี่ไม่ที่ไม่ไส้ไม่กวดนี่ครับใครลงไหลสมเด็จนะนะครับรายการที่สิบหกพี่ นี่ครับ รายการที่สิบหกพี่นะครับ เนื้อแบบแน่นๆสวยๆเดิมๆนี่ครับ จัดมาพี่นะครับ รายการนี้นะครับ รายการที่สิบหกนี่ครับ ต่อมาเป็นรายการที่สิบเจ็ดพี่ นี่ครับ อันนี้เกรดโค้ดนะเนี่ยครับ รายการที่สิบเจ็ดนี่ครับ เนื้อเก่าเน่าๆอย่างนี้เลยเนี่ยครับ นี่รายการที่สิบเจ็ดพี่ จัดมานะพี่นะ ใครไวใครได้อย่างเดียวนะครับ ช่องเรานะครับ ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ มีผงทองด้วยนะครับ ผงทองจางๆเนี่ยครับ อ่ะ รายการที่สิบเจ็ด <coughs> สวยๆนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดนะครับ นี่ อันนี้เป็นเกรดยันซุ้มนี่ครับ รายการที่สิบแปดพี่นะครับ แบ่งกันไปนะ ใครชอบรายการนี้ก็จับจองกันได้ทุกรายการนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่รายการที่สิบแปดนี่จัดมาพี่นะนะครับ รายการที่สิบแปดนี่ครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้านะพี่นะ นี่ครับนี่ครับ เนื้อสวยเนื้อคมทุกรายการพี่นะครับ นี่ครับ รายการที่สิบเก้าหรือว่าท่านพี่ชอบเหมาเลยก็ได้นะครับ ราคาพิเศษอีกทีนึงนะครับ ผมได้กำไรนิดๆหน่อยๆก็โอเคแล้วนี่ครับครับ ค่าน้ำมงค่าน้ำมันเดินทางไปนะพี่นะ อ่ะ รายการที่สิบเก้า รายการนี้ นี่ครับ จัดมานะครับ รายการที่สิบเก้า ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบพี่ นี่ครับ คาบสองชั้นนี่ครับ คาบน้ำมันตังอิวนะครับ นี่คาบเน่านะครับ รายการที่ยี่สิบพี่ นี่รายการที่ยี่สิบนี่ครับ จัดมาเลยนะครับ รายการที่ยี่สิบนี่ครับ ชัดเจนเลยนะครับ สวยเดิมนะครับ ตรงปกนะครับ ตรง อี พี ตรงคลิปแน่นอนนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ เนื้อสวยเหมือนกันรายการที่ยี่สิบเอ็ดพี่ นี่ครับจัดมาได้เลยนะครับจัดมาได้เลย นี่ นะครับ นี่เลยนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่นะนี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสองพี่ นี่ครับองค์นี้ก็สวยนี่ครับ เกศแหลมๆนะเกศยันซุ้มนะครับองค์นี้ รายการที่ยี่สิบสองพี่ นี่ครับสวยๆเลยนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับ ชัดเจนนะนะครับรายการที่ยี่สิบสอง ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสามพี่ นะครับ ครับแล้วแต่ท่านที่พี่ชอบรายการไหนเลยนะวันนี้แบบไม่ค่อยพูดเยอะนะนะครับผมจะเรียกเป็นรายการไปนะครับเดี๋ยวผมจำพระไม่ได้ว่ารายการเท่าไหร่อ่ะรายการที่ยี่สิบสามพี่ นี่ครับดูข้างหลังเป็นแบบ เส้นแตกแล้วรายงานหมดรากผักชีพี่นะนี่ครับ นี่เลยนี่ครับรายการที่ยี่สิบสามพี่ จัดมาได้เลยนะจัดมา ยี่สิบสามนะครับต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่โอ้โหอันนี้แก่น้ำมันตังอิวเลยนะครับออกแบบ น้ำมันตังอิวเตาเตเตาเอ้ยผมก็พูดติดๆอ่างๆไป น้ำมันตังอิวนะเนี่ยครับสมัยสมัยก่อนนี่นะครับ รอไว้นี่ ครับรายการที่ยี่สิบสี่พี่ นี่ครับชัดเจนนะครับรายการที่ยี่สิบสี่ นี่นะครับ ใครไว้ใครได้นะครับ อี พี นี้ นะครับ สามเก้าสามนี่ครับ อี พี นะครับสวยๆอ่ะรายการที่ยี่สิบสาม เอ้ยรายการที่ยี่สิบสี่นะครับอ่ะต่อไปเป็นรายการสุดท้ายรายการที่ยี่สิบห้า นี่ครับแกะนี่ดูดิคาบสองชั้นนี่ครับ นี่ขอรูปเพิ่มเติม <coughs> ได้นะพี่นะนะครับขอรูปเพิ่มเติมก็แอด ไอ ดี ไลน์มาทางเราได้นะครับ นี่เลยนะครับรายการที่ยี่สิบห้า นี่ครับแบ่งกันไปพี่นะแบ่งกันไปวันนี้ นี่ครับ อ่ะแบ่งกันไปพี่นะรายการที่ยี่สิบห้า <coughs> นี่ครับ องค์ละสามร้อยนะพี่นะผมจะย้ำหน่อยนะครับองค์ละสามร้อยนะครับสององค์ห้าร้อยนะครับสามองค์เจ็ดร้อยนะครับสี่องค์เก้าร้อยและสิบองค์สองพันหรือว่าท่านพี่เหมาก็ มีราคาพิเศษอีกนะครับยกชุดอย่างนี้ได้เลยนะครับยกชุดอย่างนี้ได้เลยนะครับไปเก็บสะสมไว้ได้นะครับมีอยู่ยี่สิบห้ารายการนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านพี่ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชม อี พี ที่สามเก้าสามด้วยนะครับถ้าผมพูดผิดประการใดไปองค์ไหนผมก็ต้องขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยเนาะนะครับอ่ะฝากช่องหน่อยนะครับกับช่องที่เด็ดพระอันบ้านพระเหมาสนใจเบอร์โทรพี่ศูนย์เก้าห้า หกสองสาม สองแปดสี่เจ็ดนะพี่ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วไทยหรือว่าท่านที่พี่จะแอด ไอ ดี ไลน์มาทางเราที่พี่ศูนย์เก้าห้า หกสองสาม สองแปดสี่เจ็ดเนาะนะครับวันนี้ขอขอบคุณท่านพี่ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชม อี พี นี้ด้วยนะครับวันนี้ขอขอบคุณครับผม